เริ่มแล้วค่ะสำหรับมหกรรมแข่งขันกีฬาสุดยิ่งใหญ่ การรวมตัวของเหล่าไอดอล T-Pop
ศิลปินมากมายที่แฟนๆ รอคอย การแข่งขันกีฬาสีครั้งแรกในประวัติศาสตร์ T-Pop เปลี่ยนศิลปินเป็นนักกีฬากว่า 100 ชีวิตค่ะ โดยศึกแห่ง T-Pop ครั้งนี้แบ่งเป็น 2 ทีมคือ Orange Monster และ Blue Devil ค่ะ ซึ่งอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้ก็คือขบวนพาเหรดที่เรียกได้ว่าจัดเต็มแบบไม่มีใครยอมใครค่ะ โดยงานครั้งนี้ก็ได้ถูกจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ คลิปนี้รวบรวมโมเมนต์ช่วงเดินพาเหรดมาฝากแฟนดอมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกภาพและเครดิตคลิป
ก็กำลังเดินเข้ามาในโดดเด่นครับหัวหน้าทีมของ Blue Devil ครับนนท์ธนนท์ โอ้โหวันนี้หัวหน้าทีมคือ แต่งองค์ทรงเครื่องขึ้นเกี้ยวมาเลย ขึ้นเกี้ยวมาเลย นะฮะตามมาติดๆกับมาสคอตของ Blue Devil นะครับ
แล้วเราก็มีทีมเชียร์ลีดเดอร์ของเรา นำทีมโดย
และยังมีครับออปเปอร์เพชรและมิกซ์ฟรุตเอ้ยออปเปอร์เพชรและเออถูกแล้วออปเปอร์เพชรจากมิกซ์ฟรุต เชียร์หมวยนะครับเชียร์หมวยมาตัวเป็นๆนนท์ธนนท์ โอ้โหวันนี้หัวหน้าทีมคือ แต่งองค์ทรงเครื่อง
4EVE จากคลับอัลตร้าคลาสค่ะ
และก็น้องอะตอมครับจากเรส
เรซซี่จากวิสเซล
ตัวกันมาเกือบ100ชีวิตครับดาว
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่า
เรายังมีอีกนะ
ยังมี
นี่คือแค่ของ Blue Devil สมศักดิ์ศรีมากๆ แล้วก็ตอนเนี้ยค่าบัตรเท่าไหร่อ่ะกำไรแล้วนะ
กำไรแล้วเหรอ
กำไรแล้วเลย
กำไรทัน น้องสตาร์ครับจากเลิฟ และก็น้องอะตอมครับจากเรส
เรสซี่จากวิสเซล
น้องเมจิ
ของ Blue Devil
น้องบลูเดวิลนะครับ โอ้โหทั้งหัวหน้าทีม ทั้งผู้นำวง เชียร์ลีดเดอร์
โอ้โห คุณโจวสินค่ะ
คุณก็เห็น ปีนี้อายุเท่าไหร่ อะไร 50 ปีพอดี 50 ปีลุงโก้ครับลุงโก้คนนี้
โอ้ตายละ สวยมาก เทรนเนอร์ตัวเท่านี้โตขนาดนี้แต่เมื่อไหร่ไม่รู้
ส่งพาก็เก่งร้องเพลงก็เก่งเต้นก็เก่งควงดรัมเมเยอร์ยังเก่งอีก
เรายังมีอีกนะ
ยังมี
นี่คือแค่ของ Blue Devil สมศักดิ์ศรีมากๆแล้วก็ตอนเนี้ย ค่าบัตรเท่าไหร่อ่ะกำไรแล้วนะ
กำไรแล้วเหรอ
กำไรแล้วเลย
กำไรทันทีตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่ง
ถูกต้องเอาล่ะตอนนี้ Blue Devil เขาเฉิดฉายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วครับ
ต่อไป จะถึงเวลาของทาง Orange Monster
ถูกต้องฮะ
เพราะฉะนั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ
Orange Monster let's go โบกไม้โบกมือดูเดวิลครับขอเสียงหัวหน้าทีมของคุณหน่อย น้องของผมเองครับขนมจีนและมิเคล่าจาก Mix World
และตามมาด้วยน้องปุกกี้จากปินนี่
น้องมินนี่นะครับจากอาลาล่า
ต่อด้วยอิงโกจากพิซซี่
น้องโยชิจากเนฟวัน
แบมบี้สโลซันเดย์
เชอแตมจาก 411 Music
ซีตาจากวิสเซล
และน้องหงเปาจากมินนี่
ตามมาด้วยทีมนักกีฬาจาก Orange Monster และเจ้าตัวมาสคอตที่น่ารักน่าหยิกสุดๆ
อุ้ยมาสคอตน่ารักมากครับมาสคอตของ Orange Monster
หลายคนอาจจะงงว่าทำไมต้องเป็น Orange Monster นะเขาบอกว่าสีส้มอ่ะมันเป็นสีของพลังงานสีของความคิดสร้างสรรค์สีของความสนุกสนาน
ใช่ สองสีตอนนี้ครับ
Monster ตัวเนี้ย ก็เลยไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวมีความน่ารักั
โอ้น่าร ก
สองสีตอนนี้เหมือนเดินผ่านกันมีความสายตาอาฆาตครับ เรื่องของกีฬาถึงแม้จะเป็น
ตามมาด้วยทีมนักกีฬา
อุ้ยมาสคอตน่ารักมากครับมาสคอตของ Orange Monster เหมือนเดินผ่านกันมีความสายตาอาฆาตครับ เรื่องของกีฬาตอนนี้ไม่ยอมแพ้ใครแน่นอน
วันนี้พวกเขาจะจริงจังให้ พวกคุณดูนะคะว่านอกเหนือจาก
เดินวนไปวนไป เพราะฉะนั้น Orange Monster ครับขอเสียงกับทีมของคุณหน่อยเร็ว
หล่อจังเลยน้องชาย แต่ชอบสาวรุ่นพี่เนี่ย ส้มนะเขาบอกว่าสีส้มอ่ะมันเป็นสีของพลังงานสีของความคิดสร้างสรรค์สีของความสนุกสนาน
ใช่ สองสีตอนนี้
มอนสเตอร์ตัวเนี้ย ก็เลยไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวมีความน่ารัก
น่ารัก
สองสีตอนนี้เหมือนเดินผ่านกันมีความสายตาอาฆาตครับ เรื่องของกีฬาถึงแม้จะเป็นเรื่องของรู้แพ้รู้ชนะรู้ภัยแต่เรื่องการแข่งขันนี่ผมบอกเลยว่าแก๊ง G-Boy นี่ไม่ยอมแพ้ใครแน่นอน
วันนี้พวกเขาจะจริงจังให้พวกคุณดูนะคะว่านอก
ดรัมเมเยอร์ซึ่งไม่ค่อยจำเป็นกับงานที่ชื่อว่ากีฬาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในฝั่งของกีฬาเนี่ยค่อนข้างมั่นใจแล้วก็คาดหวังกับบาสเกตบอล
3 2 1ยิงได้โอ้โห
ค่ายเดียวกันห้ามโกรธกันอยู่ค่ายเดียวกันห้ามโกรธกัน
ดูกันอย่างเดียว
ครบทุกคนที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเล่นเบื่อแล้วให้เพื่อนเล่นบ้างนะลูกนะ
โอเค ไงครับ Orange Monster
โอ้โหสีส้มผมดูแล้วจากหน่วยก้านแต่ละคนนะฮะดูน่าจะเป็นนักกีฬาแบบแชร์บอลได้ดีมากๆเลยไม่ต้องห่วงอะไรเลยเพราะฉะนั้นสู้ๆนะครับผม เรามีตัวสำรองเปลี่ยนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงถ้าเหนื่อยก็แค่ออกมาพักครับผมเพราะว่าทีมเราจะนำไปก่อนอยู่แล้ว
รบกวนนะฮะฝั่งสีส้มใครเหยียบเอฟเฟกต์เสียงเล็กให้หัวหน้าสีนะครับ เอาออกด้วยนะครับ
ใครอะไรนะ
ใครใส่ไมค์หรือแม็กซิงเกอร์มานะครับ เสียงเล็กมากนะครับ หัวหน้านะครับ
เหนื่อยแล้วไงวิ่งวนนานเหนื่อยแล้ว
ไม่ เต็มเสียง
ตอนเนี้ย ต้องบอกว่าเสียงกรี๊ดมันดังระงมไปหมด จนเราไม่รู้แล้วว่าเราจะเริ่มต้นจากตรงไหนดี โอ้โห น่ารักมากเลยอะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยสีส้มผมเอาจริงแล้วนะโค้ชจริงแล้วนะ
เริ่มมีการวางเทคนิค
สวนมาโอ้โ
สวนกี่ทีก็เสร็จ
บูเดวิลนั่งเงียบๆไปก่อนนะเพราะว่าสกอร์มันห่างมากเลย
นี่ผมเห็นมีการสีส้มปัดลูกน้ำเงินทิ้งก็ทำได้หรือว่าถูกต้องก็ทำได้ถูกต้องครับยกมือทำอยู่ครับตอนนี้นักพากย์อาจจะมองไม่ทันต้องขออภัยเล็กน้อยน้องมิเคล่าวิ่งไปสีส้มชูดอ้าวเละเทะไปหมดแล้วทีนี้ว่าจะเละเทะเลย
ไม่ได้เป็นการบล็อกของทีมกันไปเองนะ ก่อนนะก่อนชุด
ทีมงานโป๊ะหัว น้องก้องวิ่งเล่นเดี๋ยวใครวิ่งเล่นเนี่ย แล้วก็หัวหน้าสีครับกับตันโอตรงนี้ฝั่งนี้ป่วงนะ
พี่โอพยายามเคลียร์บอลสีน้ำเงินออกไปก่อนนะตอนนี้พี่โอ
นี่ไง
เก่งมากไป
สู้นะสู้นะทุกคน ไปฮะสู้ครับทุกคน
ระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่ๆโอ้โหนี่คือการรวม ศิลปินที
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ